150,000เอง ขายไปเพราะ บ้านไม่มีเงินจ่ายค่าผ่อนบ้าน
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมอยู่กับพี่ชัยเทเลซิ่งนะครับ นี่สวัสดีครับพี่ชัย ก็ ใกล้ละ ขยับไปเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เป็น NSR MC21 นะครับ ก็บอกพี่ชัยว่าอะไรตัวไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน <laughs> พี่ชัยก็เลยอยากให้เข้ามาดูว่าอะไร ของเดิมเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไร แล้วก็ ถ้ารับได้ก็เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะ ประกอบเครื่องเข้าไปก็ให้มาดูก่อนนะครับ โดยรวมแล้วก็ตอนนี้ก็
คือมันก็ใช้งานได้เพียงแต่ว่ามัน
ใช้งานได้
ไม่ปิ๊งมันมีตำหนินิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มาพิจารณากันว่า
มีตำหนิครับครับ
จะเอายังไงใช่
แต่เท่าที่ผมดู ผมก็ ต้องบอกว่าพี่ชัยนี่ละเอียดในการที่จะเซตรถมากๆละเอียดมากนะครับ คือถ้าเป็นผมผมก็คิดว่ามันใช้ได้ <laughs> แต่พี่ชัยก็บอกมาดูก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ย มันมีความชื้นมีอะไรเข้ามันก็จะเป็นตามดเป็นอะไรแต่ว่าถามว่ามันสึกไหมมันไม่ได้สึกเข้าไปนะ
อ่า ครับ
เนี่ยผิวอ่ะ
อืม
แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ยตามดเป็นอะไรเพราะฉะนั้นก็ถึงได้ให้บาสเข้ามาดูก่อนว่าคือสามารถใช้งานได้ปกติเพราะว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า
อ่า
ซีลเขาเสีย เนี่ยคือ
อืม
ช่างคงไปทำงานมาก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาเนี่ยซีลเสียหมดเลยมันก็ทำให้เกิดมีความชื้นได้แล้วรถมันจอดนาน
อืม อืมอืม แต่ว่าซีลนี่เปลี่ยนหมดเปลี่ยนใหม่หมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยซีลเปลี่ยนยกหมดเลย
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวพวกบูทพวกนี้อาจจะใช้ของเดิมไปก่อนเพราะว่า ตัวไหนที่มันใช้ได้คิดว่าน่าจะใช้ไปก่อนนะครับ สภาพอาจจะ
เพราะเวลาเบิกก็ต้องมีขั้นตอนอีกอ่ะ
โอ้เยอะยากมาก
มีขั้นตอนอีก
ยุ่งยากมากดูจากการเบิก
แต่ว่า จะ assume ประกอบให้เลยโดยที่ไม่ให้รู้ถึงปัญหาหรือว่าให้รู้ถึงสภาพ ก็ไม่ได้ก็ต้องให้รู้ก่อน
ก็ไม่ได้ก็เลยต้อง
ให้รู้ก่อนเพราะว่ามันยังสามารถ
ให้เข้ามาดู
delay ได้มันยังโอเคก็เดี๋ยวสั่งเบิกมาแล้วค่อยมาอีกรอบนึงก็ได้อะไรเงี้ย
มาเปลี่ยนที่หลังได้ใช่ไหมพี่
พวกนี้มันได้อยู่แล้วแต่ว่าเอ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องให้รู้ก่อน
step ต่อไป step ต่อไปพี่ชัยจะเริ่มจุดไหนก่อน
ก็ประกอบ swing arm
ใส่สวิงอาร์ม
ใช่เพราะตอนนี้ swing arm มาแล้ว ก็ ลูกปืนก็โอเคเรารู้กันแล้วว่าอย่างนี้คือใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่ามันมีตำหนิอย่างนี้
ครับ
ให้รู้กัน
เครื่องก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ผ่าให้2รอบเลย
โอ้โห
ผ่าให้2รอบนะครับ จริงๆไม่ใช่อะไรนะ
มันร่วงมาตอนไหนแล้วเราไม่ได้ยินแต่ว่าเนี่ยโรงงานข้างๆเสียงเขาดังบางทีมันร่วงมาเราไม่ได้ยินแล้วมันร่วงลงโดนอะไรพวกเนี้ย
มันมี
ไอ้บูท ประคอง center ของเครื่อง
ก็ อันนี้ในส่วนของตัวสเต็ปของเครื่องนี่ ใช้ของเดิมใช่ไหมพี่ชัยมีอะไรที่ว่าเราเบิกใหม่บ้าง
ข้อเหวี่ยงใหม่เลย
ชุดข้อเหวี่ยงใหม่
ใช่ข้อเหวี่ยงใหม่
ลูก
ข้อเหวี่ยงมือสองตัวใหม่
ตัวใหม่ครับ
ข้อเหวี่ยงมือสองสภาพสวยตัวใหม่แล้วก็ลูกปืนข้อเหวี่ยงเป็นของใหม่
ของใหม่หมดเลย
เพราะฉะนั้นมันจะแค่เป็นส่วนของตับเป็ดกับก้านสูบกับลูกปืนก้าน แล้วก็ลูกสูบ ล่างที่บิ่นแตก ก็เปลี่ยนเฉพาะลูกสูบแหวนแล้วก็
เปลี่ยน
สลักทั้งหมดเลยเพราะว่า สนิม น่าจะโยนอยู่ในนู้น
ครับ
พวกสลักลูกสูบลูกปืนสลักเปลี่ยนใหม่หมดเลยชุดล่างเนี่ยชุดลูกปืนพร้อมสลักเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ยกชุดเลย
ยกชุดเลยแหวน
แล้วก็ชุดบน
เป็นมือสองนะเป็นมือสองมือสองคัดสวย
ครับ ข้างบน
ข้างบนนี้ standard ใช้เดิมหมดเลย
ใช้เดิมที่ว่าติดรถที่ติดรถมา
ใช่ ถูกมาติดรถมา แล้วก็
นะครับ
ซีล ใหม่หมดเลย
ซีลใหม่ทุกตัวเลย
ไม่เฉพาะตัวนี้ที่ยังเป็นของเดิม
มีตัวไหน ซีลสตาร์ท
ใช่เพราะซีลสตาร์ทไม่ค่อยเสีย
อ๋อ
ซีลสตาร์ทไม่ค่อยเสียใช่
ซีลสตาร์ทเดิม นอกนั้นก็แกนเกียร์แกน
ใช่เลเวลครับแล้วก็
มีสเตอร์
นี่พวก O-ring สวิต
ซีลวาล์วซีลวาล์วด้วยไหม
ชุด O-ring ซีลทั้งหมดตัวนี้ของใหม่หมดเลยทั้งยวง
โอ้ ตัวนี้เป็นชุดปั๊ม auto lube ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
นี่ตัวนี้นะครับ นี่
อ๋อแล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงฝั่งขวาของใหม่
นี่
ทีนี้ไอซีลฝั่งซ้าย มันเป็นของมือสองสภาพคัดสวยเพราะว่านึกว่ามีของใหม่เบิกคาปรากฏว่าตอนประกอบเครื่องไม่มี ก็เลยมันรอไม่ได้แล้วรอเบิกไม่ได้ก็ เอาของสต็อกที่เรามีเป็นมือสองสภาพสวยใส่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมยาวๆยาวๆใช้งานได้ยาวๆปีใหม่ได้ขี่ไหม
นี่ นะครับ ไกลละ ปีใหม่ได้ขี่ไหม
ลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกัน
<laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวคอยดู
ลุ้นไปด้วยกันพยายามให้อยู่
คอยดูคอยดูนะครับติดตาม
เพราะว่าไม่กล้ารับปากเพราะตอนนี้มันมีขั้นตอนอีกเยอะเลยเช่นการ setting คาบูอีก เรื่องของระบบไฟเรื่องของอะไรที่ ยังมีอีกเยอะ
เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเลขเครื่อง NSR อยู่ตรงไหนเวลาดูเลขเครื่องนี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเก่าๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันจะมีคราบน้ำมันคราบอะไรมันจะดำๆอ๋อยัง
อ๋อแต่ว่าน้ำมันเครื่องบัสยังไม่ได้มาเนาะน้ำมันเครื่องกับน้ำยาหล่อเย็นนะบัสต้องติดมา
น้ำมันเครื่องใช้
หม้อน้ำอ๋อบัสเลือกหม้อน้ำได้เลย
หม้อน้ำเดี๋ยวให้พี่ชัยเลือกให้
เดี๋ยวเลือกหม้อน้ำใบใหม่เลย
ครับ
สวยๆ
นี่
มีอยู่แล้ว
นะครับ นี่เลยโอ้โหอยากจะให้มันเสร็จสมบูรณ์เหมือนกับคันนี้นะครับหล่อมาก อันนี้ก็เป็น MC21 เหมือนกันนะครับ
นี่ก็ ติดใส่ ลิงใหม่ให้แล้ว
นี่เอาเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่
ลูกปืนมีแล้วลูกปืนล้ออ๋อลูกปืนล้อหน้าพี่เช็คให้แล้วนะลูกปืนล้อหน้าสภาพยังดี
ใช้ได้ โอเค
ลูกปืนล้อหน้าสภาพยังดีทั้งสองลูก แต่ว่าซีลเบิกไปแล้วเดี๋ยวลองซีลมาอันนี้แค่ประคองไว้กันล้มเฉย
ครับ
ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเรียบร้อยตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
นี่ครับก็มา อัปเดตให้กับ FC ได้ดูกันนะครับว่า MC21 NSR250 ของผมไปถึงไหนแล้วนะครับก็นี่แหละครับล่าสุดเลยก็ถือว่าค่อนข้างไวเหมือนกันเพราะว่าจริงๆตอนนี้พวกอะไหล่มันมาเกือบครบหมดแล้วแหละอาจจะมีแค่ในส่วนของตัวที่ว่าจะต้องหาเบิกใหม่จากต่างประเทศ บางตัวอาจจะต้องหาหยิบยืมจากเพื่อน <laughs> หาขอซื้อจากเพื่อน
ลูกปืน ลูกยางกันกระชากใครมี
ลูกยางกันกระชาก
ใช่ลูกยางกันกระชาก
ไอตัวที่ตัวล้อ
ใช่
หลังใช่ไหมครับ
ลูกยางกันกระชาก
ของเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
ของเดิมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละเละหมดละ
ใช่ของเดิมเละหมดแล้ว
โอเคใครมีลูกยางกันกระชากทักมาหน่อยนะครับ <laughs> อยากจะให้มันเป็นคันแบบนี้มาก โอ้โหความใฝ่ฝัน ของ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ย แก่แล้วฮะตอนนี้ก็อยากจะได้มี NSR ไว้ครอบครองตอนนี้ก็
นี่พวกน็อต
ความฝันก็ใกล้จะสำเร็จ
คบู
เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ โชค
อ๋อเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
พี่ไปแงะจากโชคของพี่มาใส่ให้
อ๋อ
คาบูพี่มาใส่ให้ แล้วก็สาย ตัวปรับตั้งเร่ง
นี่คาบูเดี๋ยวให้พี่ชัยโชว์คาบูหน่อย ตอนนี้คือเซตเรียบร้อยแล้ว
ใช่ มี
แล้วก็
ตัวนี้
เดี๋ยวตอนประกอบนี่
ไปถอดมาให้ก่อนให้ใส่ก่อน
อ๋อ
เพราะของบาสมันเป็น สายแปลงมา
อ๋อ
อยู่ไหนวะ สายของบาสมันเป็นสายแปลงมาไม่ใช่ของมัน
โอ้ ครับ นี่ชุดโคมไฟ
สายมันเสีย
นะครับพวกนี้ก็เป็นชุดเมนไฟอ๋อ ยังไม่ได้ไล่ไฟ นะครับอันนี้ก็ PGM 3
แล้วก็นี่เดี๋ยวต้องหาปลั๊ก โหจะมีปลั๊กเลย ต้องหาปลั๊ก
นะครับ
ตัวนี้
คาบูที่ใหม่ๆนี้ไม่ใช่เบิกใหม่นะก็เอาไปยิงทราย
สายน้ำมา
น้ำมานะครับ
ก็น็อตใหม่
ไล่โอ้ใหม่กริบเลย
น็อตใหม่
ครับ สวย
นี่ก็ยิงซิงค์มาใหม่ก็เดี๋ยวดูสะอาดสะอ้านตา
สะอาดเลยเหมือนของใหม่เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอตอนติดเครื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ว่าข้างในจะต้อง ไล่ต้องปรับยังไงเพิ่มเติมนะครับก็เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำรถพวกนี้อยู่นะครับ ไปก็ต้องไปให้สุดนะครับแล้วก็ทำให้รถมันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่ใช่แค่สตาร์ทติด แต่มันต้อง ขี่ได้ด้วยแล้วก็ สมบูรณ์แบบอย่างที่มันควรจะเป็นด้วยนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยละกัน นะครับ วันนี้ก็ผมอยู่กับพี่ชัยทีเอเลซิ่งนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวอัปเดตกันครั้งต่อไป เดี๋ยวมาดูว่าจะ ได้ยินเสียงเครื่องกันหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ